นี่คืออ้อยเหลืองมาเล เราจะพามาแนะนำอีกหนึ่งสายพันธุ์ จะมีความคล้ายสุพรรณบุรี 50 มาก จะมีความคล้ายสุพรรณ 50 ก็คือจะมีรูไหมมีไส้ที่เขาบอกว่าไส้กวงเหมือนสุพรรณ แล้วรูปลักษณ์ภายนอกนี่ถ้าดูจากตาเปล่านี่แทบจะไม่รู้เลยเนี่ยยิ่งท่อนนี้เหมือนสุพรรณมาก นี่เหมือนเลย ดูไม่ออก ก็จะถูกย้อมขายมาในนามสุพรรณบุรี 50 เยอะ เนี่ยมันแทบดูไม่ออกเลยล่ะ แต่ถ้าดูเป็นลำรวมๆอ่ะเราจะเริ่มดูออกว่า ตาข้อจะไม่เหมือน ก็สรุปรวมๆได้ประมาณนี้ สำหรับอ้อยเหลืองมาเลก็สีน้ำได้ สีน้ำได้เป็นอ้อยคั้นน้ำอีกชนิดหนึ่งที่ ลำดีแล้วก็ไม่ค่อยแตก กลิ่นอาจจะไม่หอมเท่าสุพรรณแต่ถือว่าใช้ได้ดีน้ำเยอะลำใหญ่ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่จะนำเสนอ สำหรับอ้อยเหลืองมาเล